สวัสดีครับวันนี้กุ๊กพาเที่ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน
ตลาดเลียบด่วน
ทำไมไปไกลยังอะ
ก็ไม่ไกลนะ ก็ไกลนิดนึงจากบ้านมา รถก็ติดนิดนึง
อันนี้อยู่แถวบ้านเราเองใช่ไหม
ใช่ ไปดูกันปะ
ไปดูนะว่าตลาดเลียบด่วนมีอะไรดี เรามากันกี่คน
สาม
มีใครบ้าง
นกกุ๊กหมวย
นี่นกแล้วนี่
หมวย
หมวยใช่ไหม
แล้วก็คนถ่ายคือคุณกุ๊ก
โอเค อันนี้ลูกสาวยิงปืนตะกร้าเท่าไหร่นะพี่
ห้าสิบครับ
ห้าสิบบาทตะกร้าหนึ่ง
มีตะกร้าครับ
ตะกร้าเดียวครับ จะดู
ยิงล็อกเดียวนะครับยิงล็อก
ล็อกเดียว
เจ็ดตัวแรก เริ่มต้นมีสี่สิบตัวแรกยี่สิบตัวแรกเจ็ดตัวแรกสิบตัวแรกมี
อ๋อ
แล้วแต่ว่าเราจะยิงตกมากน้อยเท่าไหร่จะแลกได้ตัวไหน
อ๋อครับ
ถ้าต่ำกว่าเจ็ดตัวลงมา ก็จะเป็นได้ที่ตัวที่เรายิง
โอเคครับผม พร้อมไหม ใครยิงก่อน
คนละก็บอกเลยได้ครับ อ่าแต่ให้อยู่ยิงอยู่ในล็อกเดียวกัน
ล็อกเดียวกันนะ เฮ้ย โอ้โหไม่โดนนักตัวเลย
น่าหยิบเอาเลยครับ
หมวยโดนไหมลูก ลงไปลูกเลย เดี๋ยวต่อไปดูลูกสาวแล้วลูกสาวลูกสาว ไหวปะ <laughs> ไหวไหม ยิงดิ โอ้โห โดนไหม <laughs> โดน ไม่ได้เลย สองแม่ลูกไม่ได้เรื่องได้ราวไปดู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 พ่อแทน
โอ้ยลงด้วยนะครับหนึ่งลูกหนึ่งตุ๊กตาตุ๊กตุนแล้ว
ดูท่าดูท่า
โย นี่หนักแน่นปืนกับ
ล้มไปกี่ตัวแล้วหมวย
ห้าสิบบาทจ้ะ
เฮ้ยโกงปะเนี่ย ยิงขนาดนั้นเดินเข้าไปข้างในเลยไหม <laughs> อ่ะ ก็สนุกอยู่นะครับมาได้นะตลาดเลียบด่วน
เวลายิงยิงล็อกเดียวนะ
ไปได้อะไรมา ฮะ
พี่เขาใจดี
พี่ก็ใจดีนะ
ใช่ขาดไปตัวหนึ่ง
นี่ครับตลาดเลียบด่วน มากันได้นะนี่ตลาดเลียบด่วนครับ
ห้าสิบบาทกระบอกหนึ่ง
ฮะ
ห้าสิบบาทต่อตะกร้า
ห้าสิบบาทต่อตะกร้าถ้าเจ็ดตัวโอ้ยเมื่อกี้จำจำไม่ได้เหมือนกันนะว่าจะได้อะไรบ้าง
ใช่
ก็ได้เยอะอยู่
พ่อไปนั่งกับแม่ไหม
เดี๋ยวไม่เอาอ่ะ เอาไปนั่งไหมลูกอ่ะ
น่ากลัว
โอเคครับผมก็เดินเที่ยวกันต่อนะครับผม
ดูดิไป
เดินกันต่อครับผม นี่เราเข้ามาอีกโซนนึงแล้วนะ
ใช่ อันนี้จะ
ตรงนี้เป็นโซนไหน
โซนขายเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องใช้
เสื้อผ้ารองเท้าเครื่องใช้
ถ้าใครอยากได้อะไรก็สามารถมาดูได้นะ
ดูได้เหรอ
ได้มาดูได้แล้วก็ซื้อได้
เส้นได้ได้ดูได้หรือซื้อได้
เออ ตลกละ
ได้ไหมดูดูได้ไหม
เพื่อนเล่นเนาะ นี่ไงหมวยน้ำหอม
ได้ครับ เดี๋ยวเดินดูนะว่ามีอะไรบ้าง
น่าซื้อน้ำหอมมาดมที่หอมมา นี่
ทำอะไรกันนะไป
ปืนเหรอ ประมาณสองขวด
เสื้ออะไร ครับมีเสื้อ เสื้ออะไร
เสื้อตัวเล็กๆลูกเราตัวเล็กเลย
ตัวเล็กอ่ะ เล็กอิดอิด
ตัวอิดอิด
นี่ครับผมสองข้างทางก็ มีเสื้อผ้าขายประมาณนี้นะครับ ครับร้านแต่งเล็บ เหมือนซื้อของเล่นไหม นี่ครับ นี่นี่โอ้นี่ มีอะไรเนี่ยพีระมิดเหรอ
ต้นคริสต์มาส
คริสต์มาสสวยนะ
ใช่
มีหุ่นด้วยเขามีมุมให้ถ่ายรูปด้วยนุ
ใช่
วาเลนไทน์วันนี้วันวาเลนไทน์นะครับผม อันนี้เรามาเดินเล่นเฉยๆนะ นี่ครับชุด เฮ้ยนี่หมวยเหมาะชุดหมวยอะ ได้อยู่นะ
สวย
ฮะได้ไหมลูกเอาไหม
เหมือนรู้นะ
นี่ครับ อีกโน้ตลาดเขากว้างนะครับ
มาแล้ว Happy Valentine Day ครับ
เห็นไหมบอกแล้วพี่ต้นมีให้ตลอด ขอบคุณค่ะพี่ต้นมีให้ทุกปี
นุกตัวอะไรอ่ะ ด้วงเหรอ
ง่วง
นี่ครับร้านอาหารอะไรอ่ะ Barbecue Station อ๋อโน่นโน่นร้านฝั่งนู้นนะครับ มีหลายร้านนะ ต้องมาดูกันเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโซนที่เราโปรดปรานมากที่สุดคือ
โซนอาหาร
ของกิน
อันนี้ก็จะเป็นร้านสถานีปลาแดก
ปลาแดกใช่ไหม
ใช่
นี่ไปนี้
มีขนมจีน
อยากกินอะไรดีอ่ะ นี่ครับผมก็เป็นร้านเป็นร้านนะครับ สเต็กก็น่ากินเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็น่ากินหม่าล่านะครับผม คนเยอะนะครับ นี่ครับร้านเยอะนะร้านน่ากิน นะลุงนะร้านเยอะเนาะ
ได้นะ
นี่ครับซูชิ นี่คำละยี่สิบบาทคำใหญ่ๆนะครับยี่สิบสิบห้าบาทนะครับดูให้ดู เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่าเราจะกินอะไรกันดี เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะกิน
กุ้งถังซีฟู้ด
กุ้งถังซีฟู้ดนะครับเดี๋ยวเราหาไปหาที่นั่งก่อนนะดูซิข้างในมีอะไรน่ากิน นี่ครับผมกุ้งถังซีฟู้ด ดูนะครับให้ดูเมนู
อะไรนะคะ
นี่ให้ดูเมนูนะครับ
น้ำเปล่ากับโค้กเอาอะไร
เอา มีอะไรบ้างนะครับ
น้ำเปล่ากับโค้ก
น้ำเปล่าครับ ครับผม
เอาคุณใช่ไหมเดี๋ยวนะ
เอาอะไรบ้าง
เขามีผูกผ้ากันเปื้อนด้วยเดี๋ยวให้พี่เขาผูกผ้ากันเปื้อนให้
อ่า ได้หมดเอาอะไรเอาอะไรบ้างนะลูกพันชีส
เดี๋ยวพี่ก็ผูกผ้ากันเปื้อนก่อน
อ๋อโอเค
นะ พี่ก็จะผูกผ้ากันเปื้อน
นี่ครับ นี่ครับนี่น้องเขามีผูกผ้ากันเปื้อนด้วยนะ
อ่า
เราเตรียมพร้อมที่จะกินกุ้งถังอย่างแรง
ใช่ เอากลัวเรากินเลอะเทอะ
<laughs> หมวยห้ามกินเลยนะพี่ก็ผูกผ้าให้แล้ว สั่งอาหารต่อ
อ่า ก็เดี๋ยวเรากินอันนี้เนาะ
ไหน
อันนี้ปลาหมึก
ใช่เนี่ยอยากกินข้าวโพดนี่ด้วย
อ่าแล้วก็เอาข้าวโพดด้วย
แอดเข้าไป
เอาอันนี้แล้วก็เพิ่มข้าวโพดสอง ค่ะ แล้วเราสั่งเสร็จนะเขาก็จะผูกผ้ากันเปื้อนให้เราเขาจะผูกผ้าโต๊ะ
พร้อมไหม
แล้วเขาก็จะมีแล้วเขาก็จะมีอันนี้น้ำจิ้มสุดเด็ด แล้วก็ให้เรามีถุงมือให้กันเปื้อน แล้วก็สั่งน้ำน้ำแข็ง นะ
อืม
แล้วแล้วเขาก็จะถามมาว่าเอาแบบธรรมดาเผ็ดหรือเผ็ดจี๊ดจ๊าดแต่วันนี้เราแบบต้องการความจี๊ดจ๊าด
แล้วลูกสาวมีอะไรที่บอกบ้างไหม
หนูสวยอ่ะ
ฮะ
นั่นไงเราดูตัวอย่างได้
อยาก เอามากินนี่หมวย
หมุนได้ด้วย
เออ เดี๋ยวรอดูนะครับ
แล้วเราก็ add
ฮะ
add ข้าวโพดด้วยแล้วก็เพิ่มข้าวโพด
นี่ข้าวโพดอันนั้นด้วย
อ่า
ข้าวโพดสีเดี๋ยวไปรอดูของจริงดีกว่า
รอดูของจริงนะ
ใช่
ว่ามันจะขนาดไหน
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเดินเที่ยวกัน
อืมนี่เราเดินยังไม่ถึงสิบนาทีเรากินละ
อย่างเรามากินก่อนเราต้องออกกำลังกายก่อน
ไม่เราต้องกินก่อนแล้วไปออกกำลัง
<laughs>
อ่าต้องกินก่อน
แล้วจะได้ไปนอน
โอเคตามนั้น กุ้งถังมาแล้ว ว้าวน่ากิน น่ากินไหม แล้วเราก็ไปกินกันเลยดีกว่า เห็นไหม ไหนหยิบมาดูสักตัวดิ
ร้อนลูก
อุ้ยร้อนอ่ะ
เพราะเดี๋ยวจะกินแล้วจะมือเราจะเลอะเราจะถ่ายไม่ได้ละ
ใช่
อร่อยไหม
อร่อย
มีอะไรบ้างอ่ะ
แซ่บมาก
อร่อยไหมลูก งั้นเดี๋ยวเรา ลุยกันก่อนเลยนะ
ใช่
เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
กินจนเกลี้ยงเลยเหรอ
เยี่ยม บึ๋งเลย
เห็นเศษซากแล้วน่ากลัว กินต่อนะครับ กินสุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่
แต่ทำหน้าฟินหน่อยเนี่ยอร่อยสุดเลยเหรอ โอ้ยทำหน้าฟินบ้างเลยลูกอ่ะ นี่คือฟินสุดแล้วใช่ไหม <laughs> กินกุ้งถังอิ่มแล้วรู้สึกยังไง
แน่นท้องเลย
ลูกสาวกินอิ่มแล้วรู้สึกไง
ง่วงนอน
ง่วงนอนเลยเหรอ แต่เดินต่ออีกหน่อยเนาะ
ไปดูเสื้อกัน
เสื้อเลยเหรอ
เสื้อสีเขียว
นี่ไงร้านเสื้อนี่มีที่นอนให้ด้วยเอาไหม เนี่ย
นี่เสื้อหมา
เสื้อหมาแล้ว <laughs> อืมนี่ครับ เรากินอิ่มแล้วเราก็เดินต่อนิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ย่อยสักหน่อย ดูสติ๊กเกอร์แปะรถนะนะ ทำไม
No comment.
ไหนหมวยจะดูเสื้ออะไรอะลูก นั่นไงสีเขียวโอเค มาไหม
ดูก็ได้ร้านเยอะแยะ
อะไรเยอะแยะ เลือกไม่ถูกใช่ไหม ของกินก็เยอะแยะไปหมดนี่มีหมีสีแดง
ได้
เคยเห็นหมีไหม
ไม่เคยเห็นหมีเลย
หมีน่ารัก ได้อะไรกันยัง
ต้มหมู เขียว
หมวยใช้อะไร
อยากซื้อโบ
ลูกได้อะไรมา
ได้อันนี้ โบ
ไหนอ่ะ
เข้ากับชุด
อ๋อ
จริงเดี๋ยวจะเปลี่ยน
แล้วลูกได้อะไรมา
ไม่เหมือนกันอ่ะ
ไหนดูของลูกดิ
นี่เรียงนี้ อันนี้กล่องละสามสิบบาท
อืมก็ไม่แพงไหมแพงไหมไม่แพง
ใช่ มีสี่เส้น
ไม่แพงเนาะ อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่ง โซนนี้เหมือนของมือสองเลยเนาะ
ใช่แต่ก็ไม่ของจ๋านะข้างในเป็นเสื้อใหม่
นี่ครับ อ๋อมันแค่แค่ตรงเนี้ยนะ
ใช่
เฮ้ยของใหม่
ของใหม่
ของใหม่ครับไม่ใช่ อ๋อตรงตรงเนี้ยมือสองนุก แต่พอเข้าไปข้างในเป็นของใหม่ค้าๆกัน
ใช่
เสื้อสวยไหม
สวยมากมากเป็นเสื้อมือสองนะ
เสื้อมือสองร้านเนี้ย
แต่ว่าเขาคัดเกรดมาให้แบบดูแบบโอเคอะ
งามงามหน่อยนะโซนนี้โซนมือสองนะ
เสื้ออ๋อสร้อยแมวอ่ะแม่ แม่ sorry sorry sorry
มีโซนสัตว์ด้วยเพิ่งเห็นนะเนี่ย กับโซนปลา มาเดินกันได้นะครับนี่นะครับ ตลาดเลียบด่วนนะครับ มีโซนสัตว์ด้วยนะกลางค่ำกลางคืนเนี่ย ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละ ตัวบางทีดึกดึกดื่นดื่นใครอาหารองอาหารสัตว์ไม่มีอะไรพวกนี้ก็ลองมาเดินที่นี่ได้นะครับ ตรงนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ โซนเดียวกับสัตว์นะตรงนี้ แล้วก็เดินเลยมาหน่อยก็จะเป็นของกินนะครับ อันนี้ถ่ายเพื่อนๆดูนะครับ
พามาเดินวันพุธ
ตอนนี้นก หลังจากที่เราเดินมาสักพักแล้วเป็นไง
ก็เมื่อย เพราะว่ามันกว้างมากที่นี่ มันจะมีหลายโซนมาก ด้านหลังด้านรอบทั้งหมดเนี้ยมันก็จะเป็นโซนอาหาร ฝั่งทางนี้ด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารเป็นของกินเล่นกระจุกกระจิกนะ
เดี๋ยวฝั่งฝั่งนี้เหรอ
ใช่ตรงเนี้ยเป็นของกินเล่นกระจุกกระจิก
ตรงไหนตรงไหน
สามารถเข้าไปซื้อกินได้แบบเดินกินชิวๆอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วฝั่งเนี้ย
ตอนนี้จะเป็นของเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าก็จะปะปนกันกับของมือหนึ่งก็มือสอง แต่ด้านหลังด้านหลังเลยก็จะเป็นของใหม่ทั้งหมด
อ๋อ ฝั่งนี้นะ
กระเป๋าเสื้อผ้าเนี่ยเป็นของใหม่ทั้งหมด
อ๋อ ที่เราที่เราไปกินกุ้งก็จะอยู่ฝั่งไหน
ใช่ ก็จะอยู่ฝั่งด้านนี้
โซนอาหารเหมือนกัน
โซนอาหารเหมือนกัน จะอยู่ฝั่งถนนรามอินทราเลียบด่วนฝั่งนู้น
อืม โอเคครับ นั้นก็จบแล้วนะแล้วฝากฝากเพื่อนๆไว้หน่อยดิ
ใช่ ก็ใครอยากมาเดินออกกำลังกายหรือว่าอยากมาซื้อของจับจ่ายใช้สอยอะไรก็สามารถมาได้ที่ ถนนเลียบด่วน เอ้ย ตลาดเลียบด่วน รามอินทรานะคะ
รามอินทรา
ฝากเพื่อนๆไว้ด้วย
ครับผมก็จบแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้กุ๊กพาเที่ยวเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ